ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน การได้ ฟังธรรมเป็นประจำนะท่านบอกว่า อาจจะทำให้เรานั้น ได้รู้สิ่งที่ไม่รู้ ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง ได้บรรเทาความสงสัยเสียได้ และที่สำคัญก็คือว่า จะทำให้จิตใจของเรานั้นผ่องใส เพราะฉะนั้นการได้ฟังธรรมจึงถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ เวลาเราไปฟังธรรมหรือเราไปบำเพ็ญกุศลทุกครั้ง ที่เราจะได้ทำพิธีกันก็คือว่าก่อนที่จะประกอบพิธีนั้น ก็จะมีการบูชาพระ บูชาพระเสร็จแล้วก็รับศีล เพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยเรารับศีลนี่บ่อย แต่เราไม่รักษา ที่เขามีพิธีต่างๆเพื่อให้เรามีสติ ที่จะรักษาศีลข้อนั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกพิธีการ เวลา ไหว้พระเสร็จรับศีลนะก็ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้า ถ้าเรานำมาคิดพินิจพิจารณานั้นนะ บ่อยๆไม่ใช่แค่รับอย่างเดียวอย่างเราไปแต่งงานเราก็มีพิธีอย่างนี้ ขึ้นบ้านใหม่ก็ทำพิธีอย่างนี้ ทำบุญวันเกิดก็ทำพิธีอย่างนี้ เรียกว่าบางทีในสัปดาห์หนึ่งก็รับศีล หลายวัน นะ แต่บางครั้งเราแค่รับไม่ได้นำมาพิจารณา ถ้าเราได้ นำศีลมารักษาศีลก็จะรักษาเรา ก็จะปกป้องคุ้มภัยเรา แต่ที่เรามีปัญหามีความทุกข์กัน ก็เพราะว่า เราได้แต่รับแต่ไม่รักษา การรักษาศีลก็ถ้าจะรับกับพระก็ได้ไม่รับก็ได้แต่ให้ตั้งใจ ท่านจึงบอกว่าจะทำให้ศีลของเรามีความมั่นคงนั้นนะ ตื่นขึ้นมานะ ไหว้พระ รับศีลนะโดยที่ไม่ต้องอาราธนา นั่งสมาธิและแผ่เมตตา แล้วก่อนที่จะนอน ก็ทำอย่างนี้ซึ่งถ้าเราทำเป็นประจำนั้นนะ เราจะจำศีลทั้งห้าข้อนะได้สนิทใจ เวลาจะผิดศีลนะมันจะระลึกได้ว่าเออนี่ผิดศีลนะ เออ ถ้าเราผิดศีลเราทุกข์เราเดือดร้อนนะ ก็จะทำให้เรารักษาศีลได้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้ นะที่เป็นข่าวที่เราเห็นข่าว ที่คนทำร้ายกัน นอกจากเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว ในเรื่องของ การไม่ซื่อสัตย์ต่อกันแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ได้เห็นเป็นประจำ จะทำร้ายตัวเองบ้าง ทำร้ายคนอื่นบ้าง ก็คือ การผิดศีลข้อที่สาม ก็คือการ ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตัวเอง นะเมื่อไม่มีความซื่อสัตย์แล้ว หรือพูดง่ายๆ ในสมัยนี้เรามีกิ๊กนั่นเอง เราก็ต้องมาพิจารณาว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่า คู่ครองของเรามีกิ๊กหรือไม่ซื่อสัตย์เนี่ย เราจะทำอย่างไร เราต้องตั้งสติก่อน นะตั้งสติ นะเรียกว่ามีสติที่จะพูดคุยกับคู่กรณี นะถ้าคุยกันได้ก็คุย คุยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องคุย แต่สิ่งที่สำคัญถ้าคุย จะต้องคุยอย่างมีสติ อย่าคุยด้วยความโกรธด้วยความโมโห แต่ถ้าไม่มั่นใจ ตัวเองว่าจะทำใจได้ ก็ต้องหาบุคคลที่เราเคารพ บุคคลที่เรารัก และบุคคลที่คู่กรณีของเรา เคารพแล้วก็รัก ให้ไปเจรจา ถ้าหากว่าเจรจากันอย่างไรก็ตกลงกันด้วยดี อย่าได้เกิดอาฆาตพยาบาท ที่จะทำร้ายกัน ซึ่งก็เห็นเป็นข่าวเป็นประจำบางทีไปตกลงกันแทนที่จะที่จริงการที่จะไปตกลงกันไม่ว่ากรณีไหนก็แล้วแต่เนี่ยรวมไปถึง กรณีที่ ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตัวเองหรือที่เป็นกิ๊กนะ ถ้าจะไปเจรจานะสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก่อนแล้วค่อยไป นะไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยโอ้พอจะไปเจรจานั้นพกความโกรธไป พกความโมโหไป และบางทีก็ดื่มไปก่อน แทนที่จะไปแก้ปัญหา ก็กลายเป็นการสร้างปัญหา นะซึ่งถ้าหากว่า เรารักษาศีลแล้วเนี่ย การมีกิ๊กหรือเป็นชู้กันเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นบางครั้ง เกิดจากการยั่วยุบ้าง เกิดจากการ เมาไม่ได้สติบ้าง นะ ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาแต่ถ้าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาก็ต้องเจรจาพูดคุยกันอย่างมีสติก่อนเหมือนหลาย คู่นะที่เขา พอจับได้ไล่ทันว่า คู่ชีวิตของเขานั้นนะ ไม่ซื่อสัตย์ นะเขาก็ ให้อภัย นะแล้วก็ในเมื่อไม่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์เรียกว่า ทางใครก็ทางมัน ก็แยกกันอย่างมีสติ มันก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย นะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เวลาเรารับศีลต้องรักษาศีลด้วย มันก็จะไม่เกิดปัญหาอย่างนั้น และถ้าเกิดปัญหา อาจจะเป็นอุบัติเหตุด้วยความมึนเมาหรือสถานการณ์ต่างๆก็แล้วแต่ก็ต้องคุยกัน ก็ต้องเจรจากันด้วยเหตุด้วยผล นะถ้าเจรจาตกลงกันอย่างไร นะ ไม่ได้นะก็ต้องให้ผู้ใหญ่ไกล่เกลี่ยกัน ถ้าไม่ได้ก็ต้องแยกทางกันไป นะถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ได้สร้างปัญหา แต่ถ้าหากว่า เราไปแก้ปัญหาด้วยความโกรธด้วยความแค้น ก็เสียหายกัน นะไม่ใช่แค่สองฝ่ายนะ จะเสียหายกัน สี่ฝ่ายห้าฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่ง ก็คือตัวเราแล้วก็คู่ชีวิต สองแล้วสามก็คือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง สี่ก็คือญาติของเรา ญาติของคู่ครองของเรา แล้วก็ญาติของ ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะเกี่ยวพันกันไปหมด ก็จะยุ่ง แต่ถ้าเรารู้จักสำรวมแล้ว การมีกิ๊กหรือการมีชู้อะไรต่างๆนั้น มันก็จะไม่เกิดขึ้น สำคัญที่สุดก็คือว่า เรานั้นให้ยึดมั่น ซื่อสัตย์ ต่อคู่ครองของเรา ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์คู่ต่อคู่ครองของเรา นะความเดือดร้อนมันก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็อย่าได้ประมาทท่าน ทางพระท่านจึงได้พยายามที่จะ หาอุบายหาวิธีการว่าเวลาประกอบพิธีต่างๆนั้น จึงต้อง รับศีลก่อน นะเพื่อให้เรานั้น ได้รับและเอาไปรักษา ถ้าเราได้รับและรักษาจริงๆแล้ว นะเวลาจะก่อเหตุอะไรต่างๆนั้น มันก็จะ ไม่เกิดปัญหา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนที่บางทีที่ผิดศีลข้อนี้เพราะอะไร มักจะ มีอยู่สองข้อ นะที่ผิดศีลข้อสามเนี่ย มันจะผิดศีลสามข้อ ข้อไหนบ้าง ก็คือว่า ข้อที่หนึ่งที่ผิดก็คือข้อที่ห้า ก็เกิดจากเสพยาเสพติด เพราะเสพยาเสพติดนั้นมันขาดสติ เพราะขาดสติก็ไปเกี่ยวข้องกัน เรียกว่าตกบันไดพลอยกระโจน แล้วก็ศีลข้อที่สี่ ศีลข้อที่สี่ก็คือ การไม่พูดโกหกนั่นเอง ถ้าเราประกาศ อยู่เสมอว่าเออเรามีคู่ครองแล้วเราแต่งงานแล้วเนี่ย เพราะบางคนไม่รู้ว่าเออเขามีคู่ครองหรือเปล่าเพราะไปโกหก เพราะนั้นคนผิดศีลข้อสามเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องผิดสามข้อก็คือโกหกว่าไม่มีคู่ครอง หรือไปเสพยาเสพติด จึงขาดสติ ก็ทำให้ มีความสัมพันธ์กัน ก็ บางทีก็ทำให้เลยตามเลย ก็เลยให้เกิดปัญหาเพราะนั้น การ รักษาศีลน่ะจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าใครมีคู่ครอง ผู้ชายไม่ได้ไปรักษาศีล ฝ่ายภรรยาก็ต้องพยายามที่จะพาสามีของตัวเองนั้นไปรักษาศีล นะก็เหมือนกันถ้าภรรยาไม่ได้รักษาศีล สามีก็ต้องพยายามที่จะพาไปรักษาศีล ถ้าสามีไม่รักษาศีลภรรยาก็ต้องพาไป เพราะนั้น ก็จะต้อง เข้าหาศีลธรรม หรือเริ่มต้นตั้งแต่พ่อแม่ นะพ่อแม่ก็จะต้องพาลูกไปรักษาศีลทั้งลูกหญิงลูกชายนะ ซึ่งถ้าหากว่าพ่อแม่เริ่มด้วยการ พาลูกของตัวเอง ไป รักษาศีล ปัญหาของศีลธรรมนะทั้งห้าข้อนั้น นะมันก็จะน้อยหรือจะไม่เกิดขึ้นโดยซ้ำไปนะเพราะว่าเราขาด การที่จะ ไปปฏิบัติธรรมไปรักษาศีลนั่นเอง จะเห็นได้ว่าครอบครัวไหน นะที่ได้ไปปฏิบัติธรรมไปรักษาศีล นะ ครอบครัวนั้นก็เป็นครอบครัวที่มีศีลธรรม เมื่อมีศีลธรรม ปัญหา นะเรื่องของ การ คบชู้หรือการมีกิ๊กมันก็จะไม่เกิดขึ้นเราก็จะได้ประมาทในชีวิตเพราะนั้น ที่เราคนทั้งหลายที่เป็นข่าวนั้นนะ ก็เพราะว่าเราขาด ในการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง พอขาดการประพฤติปฏิบัติธรรมท่านเรียกว่าขาดภูมิคุ้มกัน ทำให้เรานั้น ละเมิดศีลธรรม เมื่อละเมิดศีลธรรม ก็จึง ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆนะถ้าในคู่ในกรณีคู่ครองของเราละเมิดศีลธรรม เราก็ต้องรักษาอย่างเช่น ในกรณีที่ ฝ่ายหญิงก็ดีฝ่ายชายก็ดี นอกใจอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเขานอกใจเราจะไปแก้แค้น มันก็ไม่ใช่วิธีที่จะแก้ปัญหา บางคนนะแก้แค้นด้วยการไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบางทีไปทำร้ายทั้งสองฝ่าย นะ ทั้ง คู่ครองของเราเองแล้วก็กิ๊กเอง มันก็เกิดปัญหาไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหา วิธีแก้ไขปัญหาก็คือเขาไม่รักษาศีลเรารักษาศีล ก็ปล่อยเขาเดือดร้อนไป ก็จากกันด้วยดีจากกันด้วยอย่างมีสติถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะ เจรจากันได้แต่ถ้าเจรจากันได้ นะก็ นะคุยกันด้วยเหตุด้วยผล นะเชื่อว่าถ้าอยู่ในภาวะปกติ ทุกคนก็จะมีเหตุผล แต่ถ้าภาวะที่ผิดปกติ ก็คือภาวะที่มียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือภาวะที่ มีความโกรธเกิดขึ้น ถ้ามีความโกรธเกิดขึ้น เรากับคู่กรณี เราโกรธเราอย่าไปเจรจา หรือถ้าเขาโกรธอยู่เราก็อย่าเจรจา ต้องให้หายโกรธอารมณ์ดีๆก่อน ถ้าเรา หายโกรธแล้ว ก็ยังไม่เป็นผล ก็อย่างที่บอกในเบื้องต้นว่า ให้ผู้ที่เขาเคารพเขานับถือเราเคารพเรานับถือ แต่เป็นผู้ที่ได้ไปไกล่เกลี่ยกันนะก็จะแก้ปัญหาต่างๆนั้นได้ก็จะให้เบาบางลงไปเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรา มีศีล คู่ครองเรามีศีล ปัญหา ของครอบครัว ปัญหาของอื่นๆเกี่ยวกับ ที่จะก่อให้เกิด การ เดือดร้อน มันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ขอให้เรารักษาศีล ศีลก็จะรักษาเรา นะศีลจะเป็นเครื่องคุ้มครองแก่เรา ถ้าหากว่าเราไม่รักษาศีลเราก็จะเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนจึงขอให้ท่านทั้งหลายเรียกว่า รักษาศีลอยู่ตลอดอย่ารอให้เกิดปัญหาก่อนเหมือนกับร่างกายของเรา ถ้าเราดูแลร่างกายของเราเป็นปกติ โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เกิดขึ้น อย่ารอให้เกิดโรคก่อนค่อยไปรักษารักษาก่อนเช่นเดียวกันกับศีล รักษาศีลก่อนและชีวิตของเราก็จะเป็นสุข